สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแฟชั่นเสื้อยืดผู้หญิงแขนสั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 3,400 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า 200 ถึง 250 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ 14 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราขอลูกค้า 7 ท่าน
ยังไงคะ
เราขอลูกค้า 7 ท่าน
ค่ะ
เราขอลูกค้า 7 ท่านค่ะลูกค้าจ๋า7 คน7 7 7 7 7 7
โอ้
9ค่ะ
ย
สวัสดีลูกค้าทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปพร้อมกันนะลูกค้าจ๋ารัดเข็มขัดดีๆผู้โดยสารโปรดทราบ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ย
กรุณารัดเข็มขัดให้เรียบร้อย ลูกค้าจ๋ากี่ท่านแล้วคะ
13ค่ะ
สวัสดีลูกค้า 13 ท่านลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงโปรร้อนแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลูกค้าจ๋าโปรสำหรับสมาชิกของเดือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ พฤศจิกาค่ะ
เป็นโปรของเดือนพฤศจิกายนลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ตอนนี้เดือนนี้วินาทีนี้นี้ลูกค้าจ๋าปกติราคา
ค่ะ ค่ะ
3,400 บาทเกรด A เราไม่ขายสำหรับสมาชิกค่ะลูกค้าจ๋า 3,000 ไม่ขาย 2,750 บาทไม่ขายกระสอบนี้เราขายในราคา 2,500 บาทลูกค้าจ๋าลดไปเลยนะ 900 บาทต่อกระสอบนะคะ ลูกค้าคะจากต้นทุนชิ้นหนึ่งลูกค้าจ๋า14
ใช่ค่ะ
บาทไม่ขายค่ะ
ค่ะ
ขายในราคาค่ะ
10 บาทค่ะ
ขายในราคาค่ะ
10 บาทค่ะ
ขายในราคาต้นทุน 10 บาทยั่วๆเกรด A โปรสำหรับสมาชิกบัคค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากค่ะ ลูกค้าจ๋าวิเศษมากลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดแฟชั่นผู้หญิงของเรา
ค่ะ
มีมาทุกคอเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าคอกลมมีมาเด้อคอวีมีมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
คอโปโลมีมา
ค่ะ
แต่ยังคงเน้นเป็นเสื้อยืดนะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋าเน้นเป็นเสื้อยืดแขนสั้นนะคะ
่ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าค่าคอมาเลยเอาง่ายๆต้นทุน
ค่ะ ค่ะ
10 บาทค่ะ
ค่ะ
10 บาทค่ะเกรด
ค่ะ
A ค่ะ
ค่ะ
เกรด A จ้าเกรด A จ้า
อ๋อ
อุ้ยต้นทุน 10 บาท
ค่ะ
กระสอบนี้ 2,500 บาทลูกค้าจ๋าเกรด A เมียฟังแค่เกรด A ก็ปลื้มแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานคัดเกรด A ของทางบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
5-15% ค่ะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอาจมีเจอบ้างนะคะลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เป็นสมาชิก
ค่ะ ค่ะ
บักนะคะลูกค้าค่ะง่ายๆค่ะนะคะ
ยังไงคะ
2,500เท่าไหร่คะได้ 10 ลูกปะ
10 8ลูกค่ะ
จักลูก8 ลูก
8 ลูก
ลูกค้าจ๋าซื้อ8กระสอบนะลูกค้าคะซื้อ8กระสอบนะลูกค้าคะ
ค่ะ วิน่ารักอ่ะ
ได้ในกระสอบละ 2,500 บาททันทีนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้ inbox เข้ามาได้โทรเข้ามาได้ลูกค้าจ๋าหรืออยากซื้อสินค้าในราคาสมาชิกบัคของเราก็ได้นะลูกค้าจ๋าแต่ยอดซื้อนะคะต้องครบยอด
ค่ะ ค่ะ
20,000 บาทนะคะลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าที่เป็นโปรโมชั่นได้ในราคาโปรโมชั่นเลยนะคะแต่บิลนั้นต้องเป็นยอด
ค่ะ ค่ะ
20,000 บาทนะจ๊ะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกบัคมาตอนนี้ดูอยู่ลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
CF ให้ด่วนเลยนะคะลูกค้าคะจาก
ค่ะ
3,400 บาทไม่ต้องโอนมานะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าโอนยอดเพียง 2,500 บาทลดไปเลยลูกค้าจ๋า900 บาทต่อกระสอบคุ้มมากอ่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋าเกรด A นะลูกค้าจ๋าเป็นเน้นผ้ายืดล้วนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานคัดเกรด A มาเลยลูกค้าจ๋าปกติต้นทุน 14 บาทว่าคุ้มแล้วนะคะแต่ตอนนี้โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าสมาชิกของเราต้นทุนเหลือเพียง
ค่ะ
10 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า10 บาทเท่านั้นป๊า
ค่ะ ป้า
ด
10 บาท
ค่ะ
10 บาทมีโอนาวีค่ะ
ค่ะ
10 บาทมี Uniqlo ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบนะสำหรับสมาชิกอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะลูกค้าค่ะหรือจะเอาไปลุ้นเป็นกระสอบใหม่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ก็ได้
สินค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้ามีพร้อมจัดส่งเลยลูกค้าจ๋าปกติ 3,400 บาทลูกค้าจ๋าวันนี้เดือนนี้นะคะบัคของเราจัดโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าสมาชิกบัคนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
เหลือ 2,500 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ ค่ะยั่วมากลูกค้าจ๋ายั่วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วหรือจะเอารายการอื่นก็มีลูกค้าจ๋าเสื้อยีนก็มีนะคะลูกค้าขาเอาเป็นแฟนซีเด็กก็มานะคะลูกค้าขาโปรโมชั่นหลากหลายมากผ้าห่มนะลูกค้าขาประมาณ10
ค่ะ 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 ค่ะ
กว่ารายการนะคะสามารถเลือกซื้อได้เลยยิ่งเป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีวันหมดอายุลูกค้าจ๋าสามารถใช้สิทธิ์ได้ตลอดเลยก็ว่าได้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดหมวดนี้เป็นแฟชั่นคละแบบมาก
ป้า 10 บาทเนี่ย ค่ะ
สุดคุ้มจริงๆลูกค้าจ๋าเสื้อยืดใส่ง่ายใส่สบายค่ะลูกค้าจ๋าใครๆก็มีนะคะเสื้อยืดนะคะลูกค้าจ๋าคละไซส์มาเลยก็ว่าได้ลูกค้าจ๋า S M L มีคละเคล้ากันมานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เน้นเป็นแขนสั้นแต่บางกระสอบอาจมีแขนแบบ3ส่วน4ส่วนปนมาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะชอบตรงที่เขาต้นทุน10 บาทค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุน10 บาท
10 บาทค่ะ
10 บาทลูกค้าจ๋าตกต่อตัว10
ค่ะ
บาทแต่เราแจ้งว่า10
ค่ะ
บาทลูกค้าที่เข้ามาดูใหม่ล่าสุดลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ไม่ใช่ขายเป็นตัวนะ
ค่ะ
เราขายยกกระสอบนะลูกค้าขาขายยกกระสอบนะคะลูกค้าขาไม่มีให้คัดไม่ได้แบ่งครึ่งไม่ได้ขายเป็นตัว2ตัว 3ตัวไม่ได้แบ่งขายนะลูกค้าขาเราเน้นขายที่ยกกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าทุกรายการของบัคเราขายยกกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าแต่เฉลี่ยออกมาแล้วลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวโดยประมาณ10
ใช่ค่ะ
บาทค่
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆค่ะนางค่ะ
ค่ะ
ตัวนั้น10 บาทค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้10 บาทค่ะตัวนี้ก็10
ค่ะ
บาทค่ะสำหรับสมาชิกบัคลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
CF ให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าสนใจเป็นสินค้าหมวดไหนนะคะที่จัดโปรโมชั่นนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้ลูกค้าจ๋าสินค้าจัดโปรโมชั่นหลากหลายรายการมากไม่ใช่มีแค่เสื้อยืดตัวนี้อย่างเดียวค่ะลูกค้าจ๋าเสื้อแฟชั่นยีนก็มีนะคะลูกค้าจ๋าอีกอย่างอีกเนาะเสื้อเชิ้ตชายก็มีนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ผ้าห ม อ อันนี้ Uniqlo นะคะ
เสื้อ big size ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าป๊าดหลากหลายมากนะคะ
ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะเราโปรคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคนะคะลูกค้าค่ะทุกท่านเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดตาหักแค่10 บาทลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อแบบว่าปาดไหล่แบบนี้ 10บาท
ป๊า ด เป็นแฟชั่นเนาะเป็นคล้ายๆเสื้อครอบนะลูกค้าขาแขนเป็นทรงบัวนะคะ
ค่ะ ป๊าดลูกค้าจ๋า
เป็นตาฮักปานเน่นะลูกค้าอุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก
น่ารักอ่ะต้นทุนอีกรอบค่ะ
10 บาทค่ะ 10 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเกรด
ต้นทุนอีกรอบค่ะเกรดค่ะ
A ค่ะ
ป๊า ดเกรดเอเด้อลูกค้าจ๋าเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอค่ะลูกค้าค่ะเกรดเอค่ะอู้สวยอ่ะ
อ่ะ ค่ะ ป๊าด
จะวางแล้วอ่ะ
ยังไงคะ
สวยอ่ะ10 บาทป้าขาย3 ตัว100ค่ะ
10 บาท ได้ค่ะ
ขาย2ตัว100 ค่ะ
ได้ค่ะ
ขายตัว79ค่ะ
ได้ค่ะ
ขายตัว89ค่ะ
ได้ค่ะ
ถึงแม้แต่บางตัว20 บาทก็ได้นะ
ได้ค่ะ
ต้นทุน10 บาทสำหรับสมาชิกขายตัว20
ค่ะ
บาทก็ได้แต่ไม่แนะนำนะคะลูกค้าคะ
ได้ค่ะ
แพ็คนี้ 45 โลนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ายังไม่เป็นสมาชิกราคา 3,400 บาทนะคะ แต่สำหรับสมาชิกราคา 2,500 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่อยากให้ลูกค้าเป็นสมาชิกบัคเนาะไม่ใช่โปรแค่เดือนนี้นะลูกค้าคะแต่ละเดือนเรามีโปรโมชั่นหลากหลายเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าคะเป็นสมาชิกเหมือนที่แจ้งลูกค้าจ๋าเข้ามาใหม่นะเป็นแล้วเป็นเลยแต่ว่าหมวดนี้คุ้มมากป้าลูกค้าจ๋าจาก
ค่ะ
3,400 บาทลดเหลือ 2,500 บาทป้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคของเราเป็นแล้วเป็นเลยนะคะไม่มี่วันหมดอายุนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะคะเป็นตลอดค่ะลูกค้าจ๋า
คุ้มจังค่ะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นได้ตลอดนะลูกค้าค่ะสวยจังสวยจริง
ค่ะ ป๊า ด
นะคะ
อ่ะด้านล่าง
คุ้มมากนะลูกค้าค่ะคุ้มมากนะลูกค้าค่ะสำหรับสมาชิกนะคะลูกค้าค่ะสุดคุ้มกันเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ป้าลูกค้าจ๋าเสื้อยืดอย่างที่แจ้งนะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายค่ะมีกันทุกคนค่ะลูกค้าจ๋ามีกันทุกวัยนะคะสำหรับผู้หญิงเรานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
วัยรุ่นวัยนักเรียนนักศึกษาวัยกลางคนนะคะใครๆก็ใส่เสื้อยืดนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะใส่ง่ายแล้วลูกค้าจ๋า
ใส่ง่ายด้วย
คนขายก็ขายง่ายนะคะลูกค้าค่ะว่าลงว่ารุ่นก็ได้นะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ อะไร
กว่าจะพูดเสร็จนะคำว่าลูกค้าขานี่อุ้ยลูกค้าจ๋า
อะไรนะคะ คือจังหลินเจ้าพันกันแท้
กว่าจะพูดเสร็จลูกค้าขาคำว่าลูกค้าขานี่เกือบนับได้เป็น 20-30 รอบนะคะ
อันนะคะลูกค้าจ๋าบอก
นะคะลูกค้าขานะคะลูกค้าขาเกือบจะ20 รอบอ่ะ
โอ้
ลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการนะคะ
ค่ะ นี่เลยค่ะ
สวยอ่ะสกงสกินมีคะ
ค่ะ
ชอบโปโลก็อยู่ในนี้อ่ะอันนี้เราประมาณการนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ ลูกค้าขายทวนรายการนะคะ หมวดนี้เป็นแฟชั่นเสื้อยืดผู้หญิงแขนสั้นนะคะ เป็นคะคอนะคะ ลูกค้าขาคอกลมคอวีคอปาดคอโปโลนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 3,400 บาทนะคะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าค่ะ200ถึง250 ตัว ตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะ 14-15 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงร้อนแรงมากลูกค้าจ๋าโปรของเดือนพฤศจิกายนนะคะจากปกติราคาค่ะลูกค้าจ๋า 3,400 บาทเราไม่ขาย ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกนะ ตอนนี้เดือนนี้นะลูกค้าคะเราลดให้ลูกค้าเลยต่อกระสอบ 900 บาทลดต่อกระสอบ 900 บาทลดต่อกระสอบ 900 บาทลดเหลือ 2,500 บาทลูกค้าจ๋าจากต้นทุนชิ้นหนึ่งนะคะลูกค้าคะ14-15 บาทลดเหลือค่ะ
10 บาทค่ะ
ลดเหลือค่ะ
10 บาทค่ะเทค่ะ
7 ค่ะ 7ค่ะเกรด
เทค่ะ
A ยั่วๆจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มีไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ